สวัสดีครับ เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างเอจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ ต้นผักหวานนะครับ จะอธิบายว่าอันไหนเป็น ผดหรือดอกผักหวาน อันไหนเป็น ที่จะออก ผักหวานออกลูก เขาเรียกว่าลูกผักหวาน ออกเมล็ดผักหวานนะครับ วิธีการสังเกตให้ เอฟ ซี ได้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ว่าวิธีการอันไหนออกผดอันไหนออกลูกนะครับอ่านี่ครับอันนี้ก็คือออกผดนะครับ ออกผดก็จะ ลักษณะการออกก็จะเหมือนเหมือนกับการออกต้นผักหวานทั่วไปนะครับ ผดกับลูกนี่จะออกคล้ายๆกันอ่าเอาออกตามตาตุ่มนะครับคล้ายๆกันนะครับนะ ลักษณะนี้ก็จะเป็น ผดนะครับ อ่าพวกนี้ถ้าแก่ตัวมาเขาก็จะเป็นดอก จะเป็นดอกนะอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็เริ่มจะเป็นดอก เป็นดอกแล้วก็หล่นนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ ยังอ่อนอยู่ก็จะเป็นผดนะครับเป็นผดหรือเป็นดอกนะครับ ตัวนี้แกงอร่อยนึ่งอร่อยนะครับเนี่ยผักหวาน ตัวนี้นะครับผดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เขาจะออกประมาณอายุต้นผักหวานห้าปีขึ้นไปนะครับ ก็เหมือนกับต้นผักหวานที่ออกเป็นลูกนะครับออกเป็นเมล็ดก็ จะออกประมาณอายุประมาณเท่าที่สังเกตดูก็เจ็ดปีขึ้นนะครับถึงจะออก เป็นลูก หรือเป็นหมากผักหวานนะครับ ลักษณะผดก็จะกระจายกันทั่วเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้เก็บไว้แกงนะครับเอาไว้ดู <laughs> ไปดูบางทีก็ขยันเก็บไปขายบ้างแกงบ้างนะครับ อ่า แล้วเราจะมาดูข้อแตกต่างนะครับอ่าระหว่าง ต้นที่ออกเป็นลูกนะครับอ่าเป็นลูก หรือหมากผักหวานนะครับจะเป็นยังไงนะครับมาดูต้นนี้ อายุ ต้นนี้ก็ประมาณยี่สิบปีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ยี่สิบปีจะออกเป็นลักษณะยังไงนะครับเนี่ย ให้ดูข้อแตกต่างนะครับนี่อันนี้ระหว่างผด ต้นผักหวานกับที่ออกเป็น จะออกเป็นลูกผักหวานนะครับไม่ใช่ผดนะครับตัวนี้ไม่ใช่ผดแล้วเป็นลูกนะครับสังเกตดูจะเป็นลูกแล้ว ลักษณะเขาออกเขาจะออกตามตามตาตุ่มนะครับตาตุ่ม หรือเรียกอะไรไม่รู้นะ <laughs> ภาษา ทั่วทั่วไปนะครับเรียกอะไรไม่รู้นะครับอย่างนี้ไม่รู้เนี่ยจะออกลักษณะตามข้อนะครับเนี่ย จะไม่มีดอกไปไม่เป็นผดนะครับ แต่ว่า บางต้นนะครับเขาจะเอาออกทั้งดอกทั้งผด ทั้งผดทั้งลูกในต้นเดียวกันเลยนะครับสังเกตดูนะครับนี่ต้นนี้ก็จะออกมา อ่าต้นนี้นะครับเป็นลูกของผักหวานต้นนี้นะครับลักษณะเขาก็จะแตก ออกมา อ่าเป็นชุดเป็นชุดนะครับอ่าจะแตกมาหนึ่งต้นสองต้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าเห็นไหมครับ ออกตามตาตุ่มอันนี้คือต้นแม่มัน นะครับลักษณะโอ้โหเนี่ยออกเต็มเลยนะครับลูกผักหวาน กิโลละกิโลละร้อยเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอร่อยมาก เอาไปขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดได้นะครับ เนี่ยเต็มไปหมดนะครับ เอฟ ซี อ่าสำหรับต้นเล็กนี่ถ้าขนาดนี้นะครับถ้าอายุได้นะครับสิบปีขึ้นนะครับก็จะออก เหมือนกันนะครับบางต้นก็ไม่ออกผลเลยไม่ออก ลูกเลยนะครับบางต้นไม่ออกเลยบางต้นก็ต้นเล็กๆก็ออกแล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่า ต้นพันธุ์ที่เรามาปลูกเนี่ยจะเป็นเป็นลักษณะอย่างไงนะครับ ส่วนใหญ่ที่ช่างเอปลูกต้นผักหวานป่านะครับจะเป็นปลูกด้วยเมล็ดนะครับจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่า ต้นที่ปลูกด้วยเมล็ดนี่ค่อนข้างจะมีอายุที่ค่อนข้างจะยืนนะครับแล้วก็การแตก ลำต้นแตกยอดใหม่นี่ หรือแตกขยายพันธุ์นะครับ จะดีกว่า ต้นที่ ปลูกด้วยการตอนกิ่งนะครับ เอฟ ซี เนี่ย นี่ก็คือลักษณะนะครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์อันนี้ก็จะเป็นต้นลูกของเขานะครับ ทำไมถึงมีต้นลูกนะครับเพราะบางครั้งนะครับเขาจะออกที่โคนต้นนะครับบางครั้ง จะออกต้น ตรงที่เราขุด ดินขุดอะไรนะครับเมื่อรากถูก แดดถูกอากาศนะครับเขาก็จะแตก เป็นต้นออกมาใหม่นะครับไม่รู้จบนะครับไม่รู้จบพูดง่ายๆก็คือเราอยากให้ ต้นผักหวานนะครับขยายพันธุ์มาด้านข้างนะครับแล้วก็เพียงแต่ขุดดินนะครับ เมื่ออายุรากเขาแข็งแรงนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับ เอฟ ซี ดูต้นนี้ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับตัวนี้มีการขุดดินนะครับขุดดินก็เลยขึ้นมาใหม่ อ่าก็เลย ตัวนี้ก็จะปล่อยทิ้งไว้ปล่อยไว้ให้เป็นต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บางทีนะครับคนที่มาซื้อ เมล็ดพันธุ์ของช่างเอนะครับเอาไปปลูกแค่ต้นเดียวนะครับตอนนี้ ติดประมาณ เป็นร้อยต้นก็ได้นะครับร้อยต้นเลย สำหรับการขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้เมล็ดออกค่อนข้างจะ เยอะนะครับลูกผักหวานออกค่อนข้างจะเยอะนะครับสังเกตดู สำหรับ ลูกผักหวานนะครับ เขาจะออกช้ากว่าผดหรือดอกผักหวานนะครับออกช้ากว่าประมาณหนึ่งเดือนนะครับถึงจะแตกนะครับ ผดเขาจะแตกก่อนอ่าลักษณะผักหวานก็จะมีหลายพันธุ์เหมือนกันครับอันนี้ก็ พันธุ์ใบเหลืองๆนะครับเนี่ยตัวนี้ผดออกเยอะมาก ดอกผักหวานออกเยอะหรือผดนะครับ เอฟ ซี อ่าตัวนี้ก็เห็นไหมครับถ้ามอง จากกล้องชัดๆนี่ก็จะเห็นลูกเต็มเลยนะครับอ่า จะขึ้นตามตามข้อต่างๆตาตุ่มต่างๆของต้นผักหวานนะครับอ่าบางครั้งก็จะออกตั้งแต่โคนต้นมาเลยนะครับอ่าบางบางต้นก็ไม่ออกออกแต่ผดหรือดอกอย่างเดียวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยออกจนว่า เขาหมด เขาแก่นะครับทีนี้ยอดอ่อนก็จะเริ่มแตกนะครับ ในช่วงมีนาเมษานี่ต้นผักหวาน จะเริ่มแตกยอดนะครับ เอฟ ซี ใบจะเริ่มจะหล่น แล้วจะได้เก็บผลผลิตนะครับแต่ตอนนี้ก็เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ยังไม่แตก ยังไม่แตกลูกนะครับยังไม่แตกออก ออกลูกนะครับ โอเคนะครับยังไงช่างเอ๋เปรียบเทียบให้ดูแล้วระหว่าง คนที่ไม่รู้จักนะครับผด หรือดอกผักหวานนะครับเป็นอย่างไรกับ ลักษณะของ ลูกผักหวานนะครับผดที่เป็นลูกผักหวานนะครับ เป็นอย่างไรนะครับเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้นะครับวันนี้ เสนอคลิปเกี่ยวกับ ต้นผักหวานนะครับสวัสดีครับ